สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาผัดกะเพรา ปลารักนะคะ ตอนนี้ก็ผัดหัวหอม ผัดหัวหอมให้ ให้หอมนะคะ แล้วก็เอาปลาใส่ลงไปนะคะ ปลาใส่ลงไปใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็คนให้ทั่ว ปลาสุกแล้วก็ใส่ ใส่น้ำปลาใส่ ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็รอสปาเกตตี้นะคะ ถ้าสปาเกตตี้สุกก็จะใส่เข้าไปค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ ถ้ามีกะเพราหรือโหระพาก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ค่ะ หอมนะคะ น่ากินนะคะ หอมฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยค่ะ ค่ะ นี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ